เกม ARK นั้นมีไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตหลากหลายประเภท มีทั้งมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ บางตัวก็สามารถเบาแรงเราได้ในหลายๆเรื่อง บางตัวก็เลี้ยงไว้ดูเล่น ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ 10 อันดับไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตจำเป็นที่ต้องจับภายในเกม ARK เองนะครับ เป็นตัวที่สร้างประโยชน์ให้เราไม่มากก็น้อยนะครับผม จะมีตัวอะไรกันบ้าง ติดตามรับชมมาได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival Evolved อันดับที่ 10 Beelzebufo หรือคือเจ้ากบนั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าทุกการเล่นใหม่แต่ละครั้งเนี่ยเราต้องมีมันติดบ้านครับในช่วงแรกเพราะว่ามันสามารถช่วยเราฟาร์มซีเมนต์ได้นั่นเอง วิธีจับก็จับแบบทำให้สลบแล้วก็นำ Regular Kibble หรือว่าจะเป็นเนื้อน่องหรือว่าเป็นเนื้อแกะก็ได้นะครับหรือใช้เป็นเนื้อธรรมดาก็ได้เพราะว่ามันใช้เวลาจับได้ไม่นาน ก็สามารถพบได้ทุกแผนที่เลยนะครับผมยกเว้น Scorched Earth สำหรับวิธีฟาร์มซีเมนต์ของมันเนี่ยก็ใช้มันในการฆ่าพวกแมลงนะครับผมเช่นเจ้าไททันโนเมียมาเมกาเนราจักบักโกรบักและ Insect Swarm นอกจากนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเรายังสามารถใช้มันในการจับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆได้นะ แล้วก็สามารถใช้ในการเดินทางในน้ำได้ด้วย ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยอะไรเราได้เยอะเลยนะครับสำหรับเจ้ากบตัวนี้อานก็สามารถ craft ไปที่เลเวล 40 อันดับที่ 9 Equus หรือคือเจ้าม้านี่นะครับผม โดยเราสามารถจับได้ทั้ง Equus หรือว่ายูนิคอร์นเลยนะ โดยความสามารถหลักๆของมันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยในการเดินทางของเราในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือความสามารถในการดีดกระโหลกของมันนะครับ บอกเลยว่าสามารถสร้างค่าสลบได้เยอะมากๆเลยนะ ซึ่งเหมาะกับการใช้จับสิ่งมีชีวิตระดับกลางนะครับผม และนอกจากนั้นยังสามารถใช้ขนของได้ด้วยนะ เพราะว่ามันมีความสามารถในการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับผมของ Achatina Paste Cactus Sap Cement Paste Chitin Clay Gelatin Sandstone ได้เยอะมากนะผม บางอย่างก็ลดได้ 80% บางอย่างก็ลดได้ 50% นะ ระหว่างที่สิ่งมีชีวิตตัวที่เราจับเนี่ยสลบ เรายังสามารถลากมันเนี่ยกลับไปบริเวณบ้านได้ด้วยนะ โดยเราสามารถ craft lasso ภายในตัวของเจ้าม้านะครับผม ก็ทำการคล้องสิ่งมีชีวิตที่หลับอยู่นั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถลากไปที่ไหนก็ได้เลย วิธีการจับก็จับแบบ passive แล้วผมโดยใช้ Simple Kibble หรือว่า Rock Carrot ก็ได้ โดย step แรกให้เราเข้าไปกด E ที่บริเวณหลังมันนะครับผม เพื่อป้อนอาหารนะ หลังจากที่ป้อนสำเร็จแล้วเราก็ขึ้นไปขี่บนหลังมันนะครับ ทีนี้ก็รอป้อนอาหารต่อไปเรื่อยๆนะ ระหว่างที่มันมีท่าทีที่จะดีดเราลงจากหลังมันนะครับ ก็ทำการกด E เพื่อป้อนอาหารนะครับ ก็ทำอย่างนี้วนไปจนกว่าจะจับได้เลย อานก็สามารถ craft ที่เลเวล 20 นะครับ อันดับที่ 8 Andrewsarchus ก็สามารถพบได้แค่ในแผนที่ Free Order เท่านั้นนะครับ แต่มันก็จะมี mod นะ ที่เราจะสามารถพบมันได้ในทุกแผนที่นั่นเอง สำหรับความสามารถของมันเนี่ยก็ใช้ได้หลากหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นในการ PVP ในการเดินทางแล้วก็ในการฟาร์มนะครับผม แล้วก็อานของมันเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะ ช่วยเราเนี่ยได้หลายอย่างเลยสำหรับมันเนี่ยก็สามารถขี่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้อานหรือใช้อานก็ได้ แต่ถ้ามีอานเนี่ยที่สามารถ craft ที่เลเวล 74 นะครับเราก็สามารถใช้ minigun ได้นะหรือว่าเป็น Gatling gun นั่นเองที่ยิงรัวมากเลยโดยใช้เป็นกระสุนของ Assault Rifle นะอานของมันเนี่ยใช้ในการยิงได้ไม่พอนะครับผมยังสามารถช่วยให้เราไม่จมน้ำได้ด้วยนะใครที่ยังไม่รู้นะครับผมอานของเจ้าแอนดูซาคัสเนี่ยเมื่อมันพาเราลงไปในน้ำเนี่ยค่าออกซิเจนของเราจะไม่ลดเลยนะครับผมบอกเลยว่าถังออกซิเจนเนี่ยไม่สำคัญอีกต่อไปถ้ามีอานของเจ้าตัวนี้เท่านั้นยังไม่พอนะผมเรายังไม่โดน damage จากลาวารังสีอะไรด้วยนะกันได้หลากหลายอย่างมากเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเมื่อคุณผู้ชมเข้าไปในป่า redwood คุณผู้ชมจะไม่ตกจากอานเลยนะครับจากไมโครแรปเตอร์นะเพราะว่ามันกันเราตกจากอานด้วยนั่นเองนะของโคตรดีสำหรับอานเจ้าแอนดูซาคัสเนี่ยความสามารถของมันล้วนๆก็ดีเหมือนกันนะเพราะมีความสามารถในการวิ่งที่ดีมากๆเลยโดยการกดตัว C ระหว่างวิ่งนะผมจะเป็นการ boost speed ให้นะปกติก็เร็วอยู่แล้วถ้ากด C เข้าไปอีกก็เป็นการ boost speed ขึ้นไปอีกนะครับครบเครื่องจริงเจ้าตัวนี้สำหรับที่จับก็จับแบบ passive นะผมโดยเราทำการโยนน้ำผึ้งนะไปที่พื้นเป็นอันดับแรกนะครับโดยนำไปที่ hotkey นะแล้วก็กดตัวเลขนั้นนะมันก็ทำการโยนน้ำผึ้งไปนั่นเองนะมันจะเข้ามากินนะผมระหว่างที่มันจะเข้ามากินเนี่ยแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนหลังมันนะครับคล้ายๆกับม้าตัวเมื่อกี้เลยนะหลังจากนั้นก็จะมีลูกศรขึ้นนะผมว่าให้เรากดซ้ายกดขวาแค่นี้นะครับผมจนกว่าจะจับได้นะแต่ถ้ากดพลาดเยอะๆเนี่ยจนแถบสีแดงฝั่งด้านล่างเต็มเนี่ยมันก็จะดีดเราตกจากหลังมันนะก็อย่ากดพลาดเยอะนะครับผมก็ให้กดทิศทางที่มันไฮไลท์นะพอมันขึ้นสีแดงก็ปล่อยมือนะครับก็มีไม่กี่ปุ่มครับที่ต้องกดก็แค่ปุ่ม A กับปุ่ม D นะก็เป็นอีกสิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่งนะครับผมของทาง Official นะที่จับแล้วสนุกมากๆเลย อันดับที่ 7 ทีริซิโนซอร์บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยแค่เราได้ยินเสียงเดินของมันเราก็รู้สึกว่าเราตายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเพราะว่ามันมีความสามารถในการโจมตีที่โคตรจะดีเลยหลายๆคนน่าจะตายเพราะมันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยใช้ได้หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มในการต่อสู้ในการลงบอสโคตรจีเลยเพราะว่าถ้าการฟาร์มเนี่ยก็ฟาร์มได้หลากหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ไฟเบอร์นะครับและแถมเรายังอัพเน้นได้ด้วยว่าจะให้มันฟาร์มในด้านไหนได้ดีนะเน้นในการฟาร์มไม้ได้ดีฟาร์มเนื้อได้ดีฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีก็สามารถอัพได้หมดเลยแต่ถ้าพูดถึงการลงบอสเนี่ยก็เหมาะแก่การนำมันไปลงบอสมังกรนั่นเองนะครับผมบอสมังกรเนี่ยมันจะโจมตีสิ่งมีชีวิตกินพืชเนี่ยได้น้อยลงนั่นเองนะครับผมหรือว่ามันสร้าง damage น้อยกับพวกกินพืชนะเจ้าทีริซิโนซอร์ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่คนส่วนมากใช้ในการลงบอสมังกรนั่นเองนะแล้วก็อย่าเผลอโดนมาตีแล้วกันนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมจะตายไวมากๆเลยเพราะว่ามันตีโคตรแรงเลยนะครับสำหรับที่จับก็จับแบบทำให้สลบนะครับผมแล้วก็นำ exceptional kibble หรือว่าจะเป็นพวกเบอร์รี่ทั่วไปก็ได้นะขอแนะนำให้ทำ trap ไว้นะครับผมไม่งั้นคุณผู้ชมจะตายก่อนที่จะจับมันได้นะอานของมันก็สามารถ craft ไปที่เลเวล69อันดับที่ 6 สไปโนในอันดับนี้เนี่ยผมก็ลังเลนะครับ2ตัวระหว่างสไปโนกับซีเร็กนะแต่ในที่สุดผมก็ได้สไปโนมานะมันมีการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าการสร้าง damage ที่ดีกว่าแล้วก็สามารถใช้ในการเดินทางในน้ำก็ได้ด้วยถ้าเป็น T-Rex เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับเวลามันอยู่ในน้ำเนี่ยมัน ช้าขนาดไหนนะนึกว่าจิ้งจกตกน้ำจิ้งจกตกน้ำยังจะเร็วกว่าเลยผมเลยนำเป็นเจ้าสไปโนมาแทนนะครับผมถ้าพูดในเรื่องการสร้าง damage และเป็นตัวที่จับได้ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยก็มี 2 ตัวนี้นะครับระหว่าง T-Rex กับสไปโนนะแต่ถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ย damage พื้นฐานของมันเนี่ยจะเป็นทางของ T-Rex นะผมที่มี damage ที่มากกว่านะแต่มันก็มีข้อเสียอะไรหลายๆอย่างนะก็มีลูกเล่นน้อยด้วยถ้าเทียบกับสไปโนเพราะว่าสไปโนเนี่ยมันมีความสามารถทั้งการกัดแล้วก็การตบนะครับผมหรือว่าการข่วนนะและนอกจากนั้นสไปโนเนี่ยมันก็มี buff ระหว่างที่ยืนบนน้ำเลยนะสำหรับ buff นี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม speed เพิ่ม damage ให้กับมันนั่นเองนะอนาคตเนี่ยผมก็อยากให้เจ้า T-Rex เนี่ยมี buff อะไรเหมือนกับเจ้าสไปโนเหมือนกันนะน่าจะโหดขึ้นน่าดูเลยสำหรับที่จับก็จับแบบทำให้สลบนะครับผมก็ให้ทำ trap หรือว่ายิงมันจากที่สูงๆนะเพราะว่ามันจะไล่คุณผู้ชมเนี่ยได้เร็วมากๆเลยนะอานก็สามารถ craft ที่เลเวล 71อันดับที่ 5 ยูเทเรนัสเป็นตัวสาย buff ที่ควรมีติดบ้านเลยนะครับตัวนี้ทั้งสามารถ buff ได้แล้วก็สามารถไล่ไดโนเสาร์ที่น่ารำคาญอยู่บริเวณบ้านเราเนี่ยได้ด้วยนะครับหลักๆแล้วก็ใช้ในการ buff นะเพราะว่า damage ที่มันกัดเนี่ยมันไม่ได้แรงเท่าไหร่นะซึ่งวิธีการใช้ buff ก็เป็นการกดตัว C นะครับผมจะเป็นการ boost damage ให้กับสิ่งมีชีวิตของเรานะครับผมอย่างละ 25% นะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 20% ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะครับในขณะที่เรา PVP หรือว่าสู้กับบอสนะ 25% กับ 20% เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมไม่ใช่ไม่เยอะนะก็ช่วยให้เราเล่น PVP แล้วก็ลงบอสได้ง่ายขึ้นนั่นเองส่วนความสามารถในการไล่ไดโนเสาร์เนี่ยก็เป็นการกดคลิกขวานะที่จะมอบ debuff Fear ให้กับศัตรูของเรานะ แล้วก็ลด damage ของศัตรูได้ 30% เลย ถ้าศัตรูของเราได้รับ buff นี้เนี่ยแบบเต็มๆนะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม นอกจากมันจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็ยังโดน damage เพิ่มขึ้น แล้วก็โดนลด damage อีกด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมากเลยครับสำหรับเจ้ายูเทเลนัสตัวนี้สำหรับวิธีจับก็จับแบบทำให้สลบนะผมแล้วก็นำมาหาไม้ปอนนะไม่ว่าจะเป็น Extraordinary Kibble หรือ Raw Mutton ก็ได้ หรือจะเป็นเนื้อน่องก็ได้ ได้หมดเบย อันดับที่ 4 Magmasaur สามารถพบได้ในแผนที่ Genesis Part 1 Lost Island และ Free Order ถ้าคุณมีเจ้า Magmasaur ไว้แล้วเนี่ย คุณผู้ชมจะลืม Ankylosaurus แล้วก็ Doedicurus ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ในการฟาร์มเหล็ก หิน obsidian อะไรต่างๆเนี่ยได้เกือบหมดเลยนะครับ และนอกจากนั้นยังสามารถเผาเหล็กได้ในตัวอีกด้วย ถึงจะไม่เร็วก็ตามนะ แต่ก็แล้วแต่เซิร์ฟนั้นจะปรับยังไงนะครับ ใช้ในการฟาร์มได้พอยังมีความสามารถในการลดน้ำหนักของเหล็ก 75% Metal Ingot 75% แล้วก็ Ambergris 50% อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะผม เป็นสายฟาร์มอย่างเดียวไม่ได้นะว่ามันก็สามารถ PVP ก็ได้ด้วย เพราะว่ามีความสามารถในการพ่นลูกบอลลาวาระเบิดออกไปนะครับผม ซึ่ง damage ก็ใช้ได้นะ พอโดนตัวศัตรูแล้วก็จะแตกออกมาเป็นลูกๆอีกนะผม ศัตรูที่โดนก็จะติดไฟไหม้ด้วย ถ้าโดนประชิดตัวก็ยังสามารถระเบิดดินระเบิดออกไปหรือว่าดินลาวาออกไปบริเวณรอบตัวได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวอะไรเข้าใกล้ระหว่างที่แมกมาซอร์กำลังชาร์จไฟอยู่ มันก็จะติด มันก็จะโดนไฟไหม้ด้วย ฟาร์มก็ได้ เผาเหล็กก็ได้ ฟาร์มเหล็กก็ได้ PVP ก็ได้อีก ครบเครื่องเลยจริงๆ เหมือนเป็นการฟิวชั่นหลายๆตัวในตัวนี้ตัวเดียวนะครับสำหรับวิธีจับก็มีเพียงวิธีเดียวนะครับ ก็คือเข้าไปในรังของพวกมันนะ แล้วก็ขโมยไข่มันมาฟักที่บ้านนั่นเอง อานก็สามารถ craft ที่เลเวล 95 เรียกว่าเป็นตัว pay to win เลยนะครับตัวนี้แต่พูดว่า pay to win ก็ไม่ได้นะเพราะว่าเรายังสามารถเจอมันในแผนที่ Lost Island แล้วก็ Fielder ด้วยจะรออะไรกันล่ะครับต้องไปจับมันมาประดับบ้านประดับบารมีแล้วล่ะครับ อันดับที่3 Desmodus สามารถพบมันได้แค่ในแผนที่ Free Order เท่านั้นนะครับสำหรับมันเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมด้วยดีไซน์ของมันความสามารถของมันโดนใจผมเลยนะถ้าดูหน้ามันดีๆเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะนึกถึงมอร์เบียสก็ได้นะครับผมเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันเลยนะแล้วก็ความสามารถก็คล้ายๆกันด้วยอย่างแรกก็คือความสามารถในการหายตัวนะครับผมในเวลากลางคืนนะเพื่อเป็นการพรางตัวนะครับแล้วก็ความสามารถในการกรีดนะครับผมเพื่อไปกระทบกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างที่อยู่ในบริเวณที่เราอยู่นั่นเองแล้วก็ความสามารถในการเกาะผนังเกาะกำแพงที่ช่วยให้เราสามารถจับไดโนเสาร์ที่มีความอันตรายได้ง่ายนะครับผมระหว่างที่มันเกาะอยู่กับกำแพงหรือว่าหน้าผาภูเขาอะไรก็ตามนะครับผมเราสามารถใช้ปืนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่เป็นอาวุธได้นะซึ่งเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพวกลูกดอกยาสลบอะไรประมาณนั้นก็เกาะหน้าผาแล้วก็ยิงให้สลบไปเลย easy มากๆเลยและความสามารถที่สำคัญของมันก็คือเวลาที่มันกัดสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามที่อยู่ในเกม ARK เนี่ยก็จะเป็นการได้ Blood Pack มานะผมหรือพูดง่ายๆคือเป็นตัวที่ใช้ในการฟาร์ม Blood Pack นะซึ่งถ้าถามว่า Blood Pack เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างก็สามารถนำไป craft Sanguine Elixir นะครับผม ซึ่งสามารถ craft ได้แค่ภายในตัวของเจ้าเดสโมดัสนะสำหรับความสามารถของน้ำอมฤตอันนี้เนี่ยก็ใช้ในการเพิ่มค่า tame ให้กับไดโนเสาร์ทันที 30% นะใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อตัวนะครับเป็นการลดเวลาในการ tame ไดโนเสาร์ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับตัวที่ใช้เวลาจับนานๆหรือว่ากินอาหารช้าๆก็แนะนำน้ำอมฤตอันนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนในการจับมันเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้อง craft Blood Pack เหมือนกันนะซึ่ง Blood Pack เนี่ยก็ได้จากการที่เรา craft Blood Extraction Syringe เนี่ยมาดูดเลือดจากตัวเรานะครับผมซึ่งในการกดแต่ละทีก็จะเสียเลือดทีละ 25 นะหลังจากนั้นที่เรามี Blood Pack ภายในตัวแล้วเนี่ยเราก็ออกเดินทางตามหาเดสโมดัสเลยก็แนะนำให้ล่อมันมาที่พื้นนะครับผมถ้าคุณผู้ชมใช้ grappling hook ขึ้นไปหามันเองเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเป็นเหมือนผมนะตกลงมาตายสิครับล่มก็ลืม craft ตายเบยก็แนะนำให้ล่อมันลงมาข้างล่างก่อนนะแล้วก็เดินเข้าไปหามันเฉยๆนี่แหละมันก็จะมาทำการคีบเรานะผมแล้วก็กิน blood pack ในตัวเรานะแค่นี้ก็เป็นการจับมันได้แล้วอานก็สามารถ craft ไปที่เลเวล 74อันดับที่2 เดโอดอนเป็นตัวที่ใช้สลับการ heal นั่นเองนะครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตัว heal ก็จะไม่สำคัญเท่าไหร่นะเพราะว่าเมื่อก่อนเราสามารถยัดเนื้อให้กับไดโนเสาร์กินเนื้อของเราเนี่ยได้เลยนะครับผมเลือดก็จะขึ้นรัวๆเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมี cooldown นะผมเราไม่สามารถป้อนเนื้อให้กับไดโนเสาร์ของเราเนี่ยได้รัวๆนะแต่เมื่อคุณผู้ชมมีเจ้าเดโอดอนคุณผู้ชมก็จะไม่ต้องไปกดป้อนเนื้อให้กับไดโนเสาร์อีกแล้วนะครับเพราะว่าความสามารถของมันก็คือความสามารถในการ heal นั่นเองนะโดยการกดคลิกขวานะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากปล่อยมันไว้แล้วก็ให้มัน heal เนี่ยไปทำการกด E ที่ตัวมันนะแล้วก็เลือกไปที่ Enable Passive Healing นั่นเอง เพียงแค่นี้มันก็จะยืนแล้วก็ heal ไปด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง heal เนี่ย มันก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่สามารถ heal ได้ นั่นคือเจ้า Snow Owl นั่นเอง แต่เราก็ต้องมากดคลิกขวาเองนะ ซึ่งก็ต้องกดค้างด้วย เทียบกับเจ้าเดโอดอนตัวนี้เนี่ย แค่กดคลิกเดียวมันก็ heal แล้ว ซึ่งความสะดวกมันก็ต่างกันนะ เป็นอีกตัวหนึงนะที่เหมาะใช้ในการ PVP แล้วก็ลงบอลนะ เป็นตัว sup ที่ดีเยี่ยมเลยสำหรับเจ้าเดโอดอนนั่นเองนะครับสำหรับที่จับก็ไม่ยากมากนะ ถ้าคุณผู้ชมอัพ speed มาเยอะก็ยิงแล้วก็หนียิงแล้วก็หนีเลยนะ แต่วิธีที่สบายที่สุดเนี่ยก็ทำ trap แล้วก็ล่อมันเข้าไปใน trap นะ แล้วก็ยิงให้สลบแล้วก็นำอาหารพวก Superior Kibble หรือว่าจะเป็นเนื้อแกะเนื้อน่องก็ได้นะครับ ตามทรัพยากรที่คุณผู้ชมมีเลย แล้วก็อันของมันเนี่ยก็สามารถ craft ของได้เหมือนกับโต๊ะ smithy เลยนะ อันดับที่ 1 มานากาเมอร์หรือมานามานา ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เด่นในหลาย ๆ เรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการ PVP สำหรับการเดินทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือใต้น้ำก็ได้เบิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำนะ ถ้าคุณผู้ชมได้ลองเนี่ยคุณผู้ชมจะติดใจมากเลยนะครับผม การเดินทางในระยะทางไกล ๆ เนี่ยจะไม่ไกลอีกต่อไปเลยนะแค่กดไม่กี่ปุ่มนะครับผม space bar คลิกซ้าย space bar คลิกซ้ายนะก็ถึงจุดหมายอย่างรวดเร็วแล้ว แค่มันวิ่งปกติบนพื้นเนี่ยก็เร็วมากๆแล้วนะครับผมเป็นตัวที่ speed ดีมากเลยนะแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเวลาที่มันอยู่ในน้ำนะโคตรเร็วมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นยังมีความสามารถในการพ่นน้ำแข็งเพื่อใช้ในการ PVP นะหรือว่าในการสร้าง damage นั่นเองตัวที่โดนน้ำแข็งนี้ครั้งแรกเนี่ยก็จะติดน้ำแข็งแล้วก็ไม่สามารถขยับได้นะแต่สักพักน้ำแข็งก็จะละลายนะครับแต่เราก็สามารถพ่นน้ำแข็งเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่า stamina เราจะหมดนะเป็นการสร้าง damage ที่รัวมากเลยนะครับผมแต่ข้อเสียของมันก็จะฟาร์มของได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฟาร์มได้แค่เนื้อปกตินะผู้ชมรู้ไหมครับทำไมมันถึงมาอยู่อันดับหนึ่งได้เพราะว่าผมอวยมันยังไงล่ะครับสำหรับวิธีจับเนี่ยก็แนะนำให้ทำ trap อย่างเดียวนะไม่งั้นคุณผู้ชมจะลำบากมากๆเลยแล้วก็หลังจากที่ทำ trap เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ยิงให้สลบเลยนะแล้วก็นำอาหารไปป้อนไม่ว่าจะเป็น Exceptional Kibble เนื้อแกะเนื้อน่องก็แล้วแต่ศรัทธาคุณผู้ชมเลยนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับคลิป 10 อันดับในวันนี้นะ ถ้าคุณผู้ชมมีตัวไหนที่มีประโยชน์อีกก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือว่าเป็นตัวที่คุณผู้ชมใช้บ่อยๆในการเดินทางในการฟาร์มในการ PVP ก็คอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็เป็นคลิป Evo Giga นะครับผมของ mod Paleo นะก็เป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะผมใหม่ทั้งโมเดลแล้วก็ความสามารถนะครับผมของ mod Paleo นะก็จะเป็นคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิป Giga นะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปเพื่อนด้วยนะครับก็เหมือนที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านี้นะยิ่งกดไลค์เยอะคลิปของผมก็จะมีคนดูเยอะนั่นเองก็ฝากด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
に恋してにんちりばんばなんたかにんちりばんばんブルンブルンブルン花びらも舞う。